บทที่ 31 มหาแผ้ว เรือแดงนำผู้โดยสารมาถึงจุดหมายปลายทางเมื่อเวลา 4:30 ใช้เวลาแล่น ถึง 14 ชั่วโมงครึ่ง ผิดกับเรือเขียวซึ่งใช้เวลาน้อยกว่าประมาณ1ชั่วโมง คือออกจากเมืองสิงห์เวลา 5:00 ถึงท่าเตียน 6 โมงเย็น แต่ทิดพองเลือกมาเรือแดงด้วยเหตุว่าเดินทางจากบ้านมาท่าเรือสะดวกกว่า เพราะหากมาเรือเขียวต้องออกจากบ้านราวๆ 3:00 คนที่จะมาส่งยังท่าเรือก็จะพลอยลำบากไปด้วย ถึงบางกอกแล้วเหรอครับลุง หนุ่มกรรเชียงถามทิดพอง รู้สึกตื่นเต้นเพราะเพิ่งมาเป็นครั้งแรก ข้างหนุ่มเจริญก็รู้สึกอย่างเดียวกัน หากไม่ยอมแสดงออกด้วยเกรงคนอื่นจะว่าเป็นบ้านนอกเข้ากรุง ถึงแล้ว ที่เรือจอดเนี่ยเขาเรียกว่าท่าเตียน เวลาจะกลับเมืองสิงห์ก็ต้องมาลงเรือที่นี่ เรือแดงจะออกเวลาบ่าย 3ถึงบ้านเราก็ประมาณ 6 โมงเช้า ส่วนเรือเขียวออก 3 ทุ่ม ถึงบ้านเรา 10 โมง ขากลับ เรือแล่นทวนน้ำ จึงใช้เวลามากกว่าขามา ทิดพองอธิบายให้เพื่อนลูกชายฟัง ผู้โดยสารต่างพากันขนสัมภาระของตนขึ้นจากเรือ คนเป็นพ่อค้าแม่ขายก็เตรียมสินค้าของตน ซึ่งมีทั้งขายเองและที่คนกลางมารอรับไปขาย แล้วเตรียมซื้อสินค้าจากบางกอกกลับไปขายยังท้องถิ่นตน เป็นอันว่าได้กำไรทั้งขาขึ้นขาล่อง ขนสัมภาระขึ้นจากเรือเรียบร้อยแล้ว ทิดพองจึงพูดขึ้นว่า ต้องไปส่งเจ้าโก๊ะก่อนประเดี๋ยวชวนกันขนของไปฝากไว้ที่ท่าเรือตรงเชิงสะพานพุทธ แล้วค่อยไปวัดสะเกต คนทั้งสามช่วยกันหอบหิ้วข้าวของพลุงพรัง เดินจากท่าเตียนผ่านมาปากคลองตลาดมายังท่าเรือเชิงสะพานพุทธ กว่าจะถึงก็เหงื่อตกไปตามๆกัน ด้วยของนั้นหนัก ถึงท่าเรือที่จะไปบางแวก ทิดพองพูดกับคนคุมคิวเรือว่า ผมจะไปบางแวกแต่ต้องไปธุระที่วัดสะเกตก่อนนะ ขอฝากของไว้ที่นี่ได้หรือไม่ ชายผู้นั้นมองหน้าทิดพองและถามว่า คุณจะไปบ้านใครหรือครับ ท่าทางคุณคงจะมาจากต่างจังหวัด หนุ่มเจริญฟังบิดาคุยกับชายผู้นั้นและตั้งข้อสังเกตว่า คนบางกอกเขาไม่พูดข้ากับเอง เหมือนอย่างคนบ้านบางม่วงหมู่ แต่เขาใช้คำว่าผมกับคุณ แทนตัวเขา จะต้องหัดพูดอย่างนี้บ้าง ยายสอนว่า เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม เขาจำคำของยายได้เสมอ ผมจะไปบ้านหลวงทาราครับ ทิดพองตอบ ชายผู้นั้นมองหน้าบิดาหนุ่มเจริญอีกครั้งและถามว่า คุณคงเป็นบุตรชายหลวงทารา ที่ไปมีครอบครัวอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับ เมื่อทิดพองพยักหน้าเขารีบยกมือไหว้พร้อมกล่าวคำขอโทษที่จำบุตรชายของหลวง ที่จำบุตรชายคนหลวงไม่ได้ หลวงทาราท่านกว้างขวางมากนะครับ คนตำบลบางแวกรู้จักท่านทั้งนั้น ได้ยินว่าท่านเป็นระนาดเอก เคยตีระนาดถวายในหลวงรัชกาลที่6เวลาที่พระองค์ทรงโขน ครับคุณพ่อเคยเล่าให้ฟังอย่างนี้ ตกลง ผมขอฝากไว้ที่นี่นะครับ อีกชั่วโมงหรือว่า2 ชั่วโมงจะกลับมา ได้ครับวางแอบๆไว้แถวนี้แหละผมจะคอยดูแลให้รับรองว่าไม่หาย หนุ่มเจริญนำเงิน และสายสะพายที่ยายให้ติดตัวไปด้วย เคยได้ยินมาว่าคนบางกอกไว้ใจไม่ค่อยได้ จึงต้องป้องกันเอาไว้ก่อน คนทั้งสามพากันเดินจากท่าเรือเชิงสะพานพุทธมาถึงวัดสะเกต เมื่อเวลา6 โมงเช้า เข้าไปถามหามหาแผ้วตามกุฏิต่างๆ อยู่เป็นนาน พระส่วนใหญ่พากันออกไปบิณฑบาตโปรดสัตว์ แต่ก็มีหลายรูปที่ไม่ได้ออกบิณฑบาตซึ่งส่วนมากเป็นพระสูงอายุแข้งขาไม่ค่อยดี ต้องอาศัยพระที่แข็งแรงกว่าบิณฑบาตมาเผื่อ บางครั้งก็มีญาติโยมนำอาหารใส่ปิ่นโตมาถวาย ปกติมักจะเป็นมื้อเพล หนุ่มเจริญแอบตั้งข้อสังเกตว่า พระบางกอกท่านไม่ใครจะสนใจซึ่งกันและกันสักเท่าไหร่ ด้วยมีหลายรูปที่เขาถามพากันตอบว่าไม่รู้จักมหาแผ้ว เกือบ7 โมงเช้าเมื่อท่านกลับจากบิณฑบาต เขาจึงได้พบ ทิดพองพาเด็กหนุ่มทั้งสองเข้าไปกราบท่าน และรอให้ท่านฉันภัตตาหารเสร็จเสียก่อน จึงสนทนาปราศัยด้วย กินข้าวกันเสียก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง มหาแผ้วบอกคนทั้งสามหลังจากที่ท่านฉันภัตตาหารเรียบร้อยแล้ว กระผมยังไม่หิวครับ เดี๋ยวจะกลับไปรับประทานที่บ้าน บ้านไหน โยมมีบ้านอยู่แถวนี้หรือ อยู่บางแวกครับผม เป็นบ้านของบิดาผมเองครับ อ๋อ ท่านพยักหน้าเป็นเชิงรับรู้ หนุ่มกันเชียงส่งหนังสือที่บิดาฝากมาให้ท่าน ภิกษุวัย50เศษรับมาอ่าน และพูดกับเขาว่า เจ้าเป็นลูกชายในลานดอกหรือ ครับผม หนุ่มกันเชียงตอบ พยายามสังเกตการพูดจาจากบิดา หนุ่มเจริญ จะมาอยู่กับหลวงลุงต้องขยันให้มากๆนะ ลูกศิษย์เก่าเพิ่งออกไป หลวงลุงส่งเสียให้เรียนจบ ตอนนี้ไปรับราชการอยู่ที่หัวเมือง ถ้าเจ้าขยันเรียนก็จะประสบความสำเร็จเหมือนเขา อ๋อ ต้องตื่นแต่เช้า คอยถือปิ่นโตตามหลวงลุงออกบิณฑบาตด้วยนะ ทำได้หรือเปล่า ได้ครับผม หนุ่มกระเชียงรับคำแล้วจบชั้นอะไรมา จะเรียนต่อที่ไหน จบมัธยม3ครับผม ตั้งใจว่าจะมาต่อมัธยม4แต่ยังไม่ทราบว่าจะเรียนที่ไหน พ่อบอกว่าแล้วแต่หลวงลุงจะช่วยหาที่เรียนให้ครับผม ก็เห็นจะมีโรงเรียนสวนกุหลาบ เพราะใกล้หน่อย กระผมก็ว่าจะให้ลูกชายมาเรียนที่นั่นเหมือนกันครับ ทิดพองพูดขึ้น ดี โรงเรียนเนี้ยเขาวิชาแข็ง แต่คงจะเข้ายากสักหน่อย เพราะมีคนมาสมัครสอบกันมาก ต้องแข่งขันกับคนอื่น ฟังมหาแผ้วพูด หนุ่มน้อยทั้งสองก็ใจฝ่อ ด้วยว่าสอบผ่านมัธยม3ได้คะแนนคาบเส้นทั้งสองคน เรื่องนี้ก็คงว่ากันอีกที อันที่จริงกระผมก็พอจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่พอจะช่วยฝากฝังให้ แต่กระผมไม่ชอบวิธีนี้ อยากให้เด็กเขาเข้าได้ด้วยความสามารถของตัวเขาเองครับ ดี อาตมาก็คิดแบบเดียวกันกับโยม ถ้าทุกคนคิดแบบนี้ เราก็จะได้คนเก่งจริงๆ ดีจริงๆมารับใช้ชาติบ้านเมือง จริงไหม จริงครับผม ถ้าเช่นนั้นกระผมเห็นจะต้องกราบลา หมดหน้าที่ของกระผมแล้ว ประเดี๋ยวกินข้าวกันเสียก่อนค่อยไป มีอาหารเยอะแยะ มาอยู่วัดนี้ไม่ต้องกลัวอดนะพ่อหนุ่ม ชื่อกันเชียงใช่ไหม ใช่ครับผม ชื่อเล่นชื่อโก๊ะครับ หนุ่มกันเชียงตอบ เอาแต่ชื่อจริงก็พอ ที่นี่เขาไม่ค่อยนิยมเรียกชื่อเล่นกัน แล้วพ่อหนุ่มชื่ออะไรล่ะ ท่านถามหนุ่มเจริญ กระผมชื่อเจริญครับ ดี ชื่อมีความหมาย ขอให้เจริญสมชื่อนะ ขอบพระคุณครับ หนุ่มน้อยประนมมือไหว้ อยู่ที่นี่คงไม่เหมือนที่บ้านนอกนะ ต้องปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมให้ได้ ต้องฉลาดในการเลือกคบคน โดยเฉพาะที่วัดนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย บางคนก็ดีมาก บางคนก็ดีน้อย บางคนก็แทบจะไม่มีดีอะไรเลย ถึงพระก็เหมือนกัน ที่ดีก็มาก ที่มาอาศัยผ้าเหลืองหากินก็ไม่น้อย บางคนเขาไม่ได้มาบวชเพื่อหนีสงสาร แต่มาบวชพลานข้าวสุก บวชสนุกตามเพื่อน อย่างที่เขาแยกประเภทของการบวชไว้ เจ้าเคยได้ยินหรือเปล่า คนที่มาบวชนั้นมีกี่ประเภท ไม่ทราบครับ หนุ่มเจริญตอบ ไม่ทราบก็จะบอกให้ หลวงลุงประเมินไว้แล้ว คนที่มาบวชนั้นมีอยู่5ประเภทด้วยกัน คืออกหักหลักลอยคอยงานสังขารเสื่อม เลื่อมใส 4ประเภทแรกนั้นมีมาก ส่วนประเภทหลังคือบวชเพราะเลื่อมใสนั้นน่ะ มีน้อย พระดีๆ ถึงหาได้ยากนักหนา และบวชหนีสงสารหมายความว่าอย่างไรครับ หนุ่มกันเชียงถาม ก็มาบวชเพื่อจะหนีจากวัฏฏะสงสารน่ะสิ ท่านมองเห็นว่าการเวียนว่ายตายเกิดนั้นเป็นที่มาแห่งทุกข์ จึงอยากจะหนีทุกข์ด้วยการมาบวช จัดเข้าประเภทเดียวกับบวชเพราะเลื่อมใสนั่นแหละ ถ้าเช่นนั้นพวกที่มาบวชพระ เพราะอกหัก หลักลอยคอยงาน สังขารเสื่อม ก็เป็นพวกที่บวชพลานเข้าสุข บวชสนุกตามเพื่อนใช่ไหมครับ คราวนี้คนถามเป็นหลานชาย เศรษฐีนีแห่งบางม่วงหมู่ ภิกษุวัย50เศษหัวเราะหึหึ พรางชมว่า เออ จำเก่งนี่ แล้วก็เข้าใจแยกแยะ จัดประเภท ท่าทางเฉลียวฉลาดนี่ หลวงลุงว่าคงจะไปได้ไกล ทิดพองอมยิ้มขณะที่คนถูกชม นึกไปถึงยาย หากยายมาได้ยินคงต้องแย้งว่า ถ้าดีแต่ทีเหลว หรือไม่ก็ฉลาดแต่ไม่เฉลียว ยายคนเดียวเท่านั้นที่รู้ตื้นลึกหนาบางในตัวเขา แล้วก็รักเขา จะดีชั่วประการใด ยายไม่เคยถือสา เขารักยายมากที่สุดในโลกก็ด้วยเหตุนี้ แต่หลวงลุงครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรถึงได้ไม่ค่อยจะชอบพระเอาเสียเลย บางครั้งผมคิดว่าผมเกลียดพระแต่ไม่ได้หมายถึงหลวงลุงนะครับ เขารีบออกตัว ทิดพองแอบสะกิดลูกชาย มหาแผ้วเห็นจึงว่า ช่างเขาเถอะโยม อาตมาชอบคนพูดตรงไปตรงมา พูดไปเลยพ่อหนุ่ม จะรวมหลวงลุงไปด้วยก็ได้เพราะหลวงลุงก็เป็นพระ แต่ว่า ทำไมเจ้าถึงเกลียดพระล่ะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ผมว่าพระท่านเอาเปรียบชาวบ้าน งานการไม่ทำ แหมพูดไปก็ไม่ดีเดี๋ยวหลวงลุงโกรธผม ไม่โกรธแน่ ก็บอกแล้วยังไงว่าหลวงลุงชอบคนพูดตรงไปตรงมา แต่ระวังนะพ่อหนุ่มมันเป็นกฎแห่งกรรมนะโบราณท่านว่าเกลียดขี้ขี้ตาม เจ้าเกลียดพระอีกหน่อยเจ้าจะต้องมาเป็นพระ จำคำหลวงลุงเอาไว้ว่า ต่อไปนี้เจ้าจะต้องมาเป็นพระภิกษุวัย50เศษเน้นตรงประโยคสุดท้าย เมินสักชาติหนึ่งหนุ่มน้อยแอบเถียงในใจ แต่ปากพูดว่า เป็นไปไม่ได้หรอกครับหลวงลุงถึงยังไงก็เป็นไปไม่ได้ และหลวงลุงคอยดูแต่ว่า ทำไมเจ้าถึงเกลียดพระนัก มันน่าจะมีสาเหตุนะ พอจะบอกหลวงลุงได้ไหม อาจเป็นเพราะผมถูกยายตีบ่อยๆ โดยมีพระเป็นต้นเหตุกระมัง สมัยเด็กๆผมหาบของไปส่งยายที่วัด ผ่านฐานพระ ผมพูดกับยายว่า ยายขี้พระนี่เหม็นจังเลย ยายก็ตบปากผม ยายใช้ให้นำอาหารปิ่นโตไปถวายพระ ผมก็เอาไปกินกับเพื่อนๆที่กลางทุ่ง ยายรู้เข้าก็ตีผม ผมหุงข้าวสุกไม่ทันใส่บาตรก็ถูกยายตี พระทำให้ผมเจ็บตัวตั้งแต่เล็กจนโต เขาบอกต้นสายปลายเหตุ เจ้าก็เลยเกลียดพระ หลวงลุงถามยิ้มยิ้มอย่างอารมณ์ดี ครับ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นการดีแล้วที่เจ้าไม่ได้มาอยู่ที่วัด มิฉะนั้นก็คงจะเกลียดพระหนักเข้าไปอีก พระบางกอกนั้นจะว่าไปแล้วท่านไม่ค่อยเคร่งวินัยสักเท่าไร บางองค์บวชพลานเข้าสุขจริงๆไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับชาวบ้านร้านถิ่นเขาเลย เรียกว่า เลี้ยงเสียข้าวสุก เราเลี้ยงไก่ตัวผู้ไว้ขัน เลี้ยงไก่ตัวเมียไว้กินไข่ เลี้ยงแมวไว้จับหนูหมาเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน แล้วพระเลี้ยงไว้ทำไม ไหนลองตอบหลวงลุงมาสิ ไม่ทราบครับหนุ่มน้อยสองคนตอบพร้อมกัน เลี้ยงไว้ดับทุกข์ทางใจครับผมทิดพองช่วยตอบให้ ถูกแล้ว ญาติโยมเลี้ยงพระไว้ก็เพื่อให้ช่วยดับทุกข์ทางใจ พระรูปไหนช่วยญาติโยมไม่ได้ก็ถือว่าเลี้ยงไว้เสียข้าวสุก การที่ช่วยดับทุกข์ทางใจให้เขาได้พระต้องเล่าเรียนศึกษา ต้องให้ได้ทั้งปริยัติปฏิบัติและปฏิเวท ไม่ใช่นั่งกินนอนกินไปวันๆ บางพวกยิ่งร้ายไปกว่านั้น คือตั้งตัวเป็นพ่อมดหมอผี เป็นหมอดูหมอเสน่ห์หลอกลวงประชาชน พวกนี้เขาเรียกว่า มาอาศัยผ้าเหลืองหากิน เป็นมารศาสนาแล้วก็แปลกที่ว่าญาติโยมส่วนใหญ่เขาชอบพระประเภทนี้ คนโง่เขลาเบาปัญญาเท่านั้นแหละครับหลวงพี่ที่ชอบ แต่คนฉลาดเขารู้เท่าทันว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ก็อย่างว่านั่นแหละครับคนโง่มีมากกว่าคนฉลาด พวกที่มาอาศัยผ้าเหลืองหากิน จึงมีคนนับถือมากกว่าที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทิดพองรู้สึกสนุกเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ จึงกล้าออกความเห็นอย่างตรงไปตรงมา เขาเรียกว่าพวกมิจฉาทิฏฐิพวกนี้น่าสงสารนะโยมอุตส่าห์เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนาแต่กลับ ไปชอบของปลอมๆพูดถึงมิจฉาทิฏฐิทำให้ผมนึกถึงคนแถวบ้านผมคนหนึ่ง แกเป็นคนจีน คนเรียกแกว่าตาแปะเตี๋ยวเป็นมิจฉาทิฏฐิมากเลยครับหลวงพี่ เที่ยวไปด่าพระสงฆ์องค์เจ้า หาว่าเป็นพวกขอทานเกียจคร้านไม่ทำมาหากิน แกมีลูกชายอยู่คนหนึ่งชื่ออาตง แต่เด็กคนนี้กลับมีความเห็นตรงข้ามกับบิดา คือเป็นสัมมาทิฏฐิ บิดามีอาชีพฆ่าหมูก็พยายามจะถ่ายทอดวิชาให้ลูกชาย แต่อาตงแกไม่เอาหนีไปบวชเป็นเณรอยู่ที่วัด เตี่ยก็ไปฉุดกระชากลากดึงให้สึกมาฆ่าหมูขาย บาปมากเชียวนะ ทำแบบนี้บาปเหลือเกิน ภิกษุวัย50เศษว่า นั่นสิครับแกตามรังควานจนเณรลูกชายต้องหนีไปอยู่วัดอื่น พอ บวชเป็นพระแกก็ไปขู่ให้สึก จ้างชายฉกรรจ์2 คนจะให้มาทำร้าย พระลูกชายก็ประกาศต่อหน้าบิดาว่าขอยอมตายจะไม่ยอมสึก ชายทั้งสองคนที่ตาแปะจ้างไปเกิดกลัวบาปจึงพากันกลับ ตาแปะโกรธมากไปยืนด่าพระลูกชายที่หน้ากุฏิ พวกชาวบ้านก็พากันห้ามแกก็ด่าพวกเขา ครั้นชาวบ้านจะรุมทำร้ายแกก็เกรงใจพระลูกชาย เลยต้องยอมให้แกยืนด่าพระอยู่อย่างนั้น ตอนหลังพระลูกชายเลยหนีมาอยู่บางกอกครับ ผมรู้จักท่านหนุ่มเจริญช่วยบิดาเล่า ตาแป๊ะตายไปจะไปตกนรกไหมครับหนุ่มกรรเชียงถามขึ้น ไม่ต้องสงสัยคนมิจฉาทิฏฐิตายไปก็ตกนรกทั้งนั้น หลวงลุงตอบ นรกมีจริงเหรอครับ ลูกชายในลานถามอีก เจ้าไม่เชื่อกระนั้นหรือ มหาแผ้วย้อนถาม บอกไม่ถูกครับหลวงลุงบางครั้งก็อยากจะเชื่อ แต่บางครั้งผมก็คิดว่าเป็นเรื่องเหลวไหล ดีแล้วที่เจ้าคิดอย่างนั้น การเชื่ออะไรอะไรไม่ใช่วิสัยของคนฉลาด หลวงลุงชอบคนที่เชื่อ ยากเพราะสอนง่ายส่วนคนที่เชื่อง่ายนั้นน่ะสอนยาก ถ้าเจ้าอยากรู้เรื่องนรกสวรรค์เจ้าต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองและหลวงลุงจะสอนวิธีพิสูจน์ให้ ท่านหันมาทางหนุ่มเจริญและก็ถามว่า เจ้าล่ะเชื่อหรือเปล่า ไม่เชื่อครับหนุ่มน้อยตอบทันใด ยายพูดกรอกหูเขาไม่เว้นแต่ละวันแต่เขาไม่อยากจะเชื่อ ก็เขาเคยพิสูจน์มาแล้ว แล้วอยากพิสูจน์ไหม ผมพิสูจน์แล้วครับ พิสูจน์ยังไง พอจะเล่าให้หลวงลุงฟังได้ไหม ยินดีครับ คือยายของผมมักจะพูดเรื่องนรกให้ฟังเสมอๆเป็นต้นว่า คนทำบาปตายแล้วต้องตกนรก ผมถามยายว่านรกอยู่ที่ไหน ยายบอกอยู่ใต้ดิน ผมเลยลงไปขุดดินดูก็ไม่พบนรกสักหน่อย พบแต่ไส้เดือนกับกิ้งกือ คนฟังทั้งพระทั้งคฤหัสถ์ต่างก็พากันหัวเราะเมื่อหนุ่มเจริญเล่าจบ แล้วมหาแผ้วก็พูดขึ้นว่า แต่วิธีของหลวงลุงไม่เหมือนกับของเจ้า เอาเถอะถ้าสนใจและจะสอนให้ รับรองว่าเจ้าจะพบนรกไม่ใช่พบแต่ไส้เดือนกิ้งกือเหมือนครั้งที่แล้วแน่นอน เอาละ คุยกันมานานแล้วกินข้าวเสียก่อน และจะได้นัดหมายเรื่องพาเจ้าหนุ่มสองคนนี้ไปสมัครเรียนต่อ ที่สวนกุหลาบ คนทั้งสามรู้สึกหิวจึงพากันรับประทานอาหารตามคำเชิญชวนของท่าน ลืมไปว่ายังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเพราะนั่งมาในเรือตลอดคืน อิ่มข้าวแล้วหนุ่มเจริญกับหนุ่มกรรเชียงก็พากันล้างปิ่นโตและถ้วยชาม ส่วนทิดพองนั่งคุยกับมหาแผ้ว พรุ่งนี้ผมจะมารับเจ้ากันเชียงไปสมัครสอบที่โรงเรียนสวนกุหลาบนะครับ เขาเรียนมหาแผ้ว ดีเหมือนกันอาตมาจะได้ไม่ต้องไปประเดี๋ยวเขาจะรับเพราะว่าเห็นว่า พระมาฝาก ก็อย่างที่พูดกันเมื่อตะกี้อาตมาไม่ชอบวิธีนี้ ครับถ้าเช่นนั้นพรุ่งนี้เวลา 2 โมงเช้าผมจะมารับแกนะครับ วันนี้เห็นจะต้องกราบลา ฝากของเขาไว้ที่ท่าเรือ เจริญมาลาหลวงลุง พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ ทิดพองบอกลูก หนุ่มน้อยคลานเข้ามากราบ หลวงลุง3 ครั้ง ขอให้จำเริญนะพ่อหนุ่ม วันหลังว่างค่อยมาคุยกันใหม่ หลวงลุงมีอะไรดีๆจะเล่าให้ฟังเยอะเลย ท่านพูดอย่างรู้สึกถูกชะตากับหนุ่มน้อย ครับผมเขารับคำแล้วหันไปพูดกับหนุ่มกันเชียงว่า คุณกันเชียงผมขอลาก่อนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยพบกันใหม่ หนุ่มกันเชียงแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เป็นไปได้อย่างไรเจ้าแกละมาเรียกเขาว่าคุณกันเชียง และพูดภาษาบางกอกกับเขา ช่างปรับตัวได้รวดเร็วดีแท้ๆ